เป็นเรื่องการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคณะกรรมการ
แปลว่าหมายแปลว่าแปลว่าก่อนหน้านี้เราจะมองว่าคุณทำงานของคุณไปพอถึงเวลาผิดเราคอยดูคอยดูว่าอันไหนใช่ไม่ใช่เช็คบิลไป
ครับ
ภาพอาจจะเป็นอย่างนั้นวันนี้ภาพไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่แล้วครับคณะกรรมการปปชลงมติเอกฉันท์เลยว่าเราต้องไปป้องปรามหรือป้องกันการทุจริตให้เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการปราบปรามซึ่งเป็นปลายน้ำ
อืม แล้วหน่วยใช้ตังค์เขาเดินมาทำ เอ็ม โอ ยู กับเราด้วยเขาบอกว่าขอมาเงินซ้อมกันด้วย
ใช่ ใช่ ให้มาสำเร็จลุล่วง กับที่รัฐบาลได้ปรารถนาจะให้เป็นอย่างนั้นเข้าไปใหญ่
อืม
ตรงนี้แหละครับจึงเป็นเหตุให้เราได้มีการประสานงานกับปปชจังหวัดทั่วประเทศที่มีเจ็ดสิบหกจังหวัดว่าปปชจังหวัดต้องทำงานควบคู่กับจังหวัดและอำเภอ
ครับ อืม
ในการที่จะสุ่มตรวจเฝ้าระวังสังเกตการไอโครงการต่างๆที่มีอยู่ทุกตำบลทั่วประเทศเนี่ยตำบลละห้าล้านห้าล้านไม่เกินเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ให้ไปทำให้มันบรรลุวัตถุประสงค์คือเป็นโครงการที่ได้ประโยชน์กับเกษตรกรผู้มีรายได้น้อย
อืม
แล้วก็ คนยากจนนะครับเพื่อให้เกิดการจ้างแรงงานบริโภคแล้วก็บริการต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นวิธีการอย่างนี้ครับคือเราตกลงกันในทั้งจังหวัด และอำเภอแล้วก็ตำบลหมู่บ้านทำความเข้าใจประชุมร่วมกันครับว่าการตรวจครั้งนี้ที่เราจะไปเนี่ยเราไม่ได้ตรวจจับผิด
อืม
แต่เราไปตรวจเพื่อจะให้คำแนะนำนะครับแล้วก็เราจะเป็นที่ปรึกษาให้ โดยมีข้อแม้ว่าถ้าเราไปตรวจแล้วเนี่ยเราไปเจอสิ่งที่มันผิดชัดเจนโดยเจตนาอย่างนี้เราจะไต่สวนข้อเท็จจริงเลย
อืม
ตั้งเหตุอันควรสงสัยเลยที่ตามกฎหมายปปชเขาบอกให้ทำได้นะครับแล้วเราก็จะแจ้งท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย
อืม
แต่ถ้ามันไปเจอความผิดเล็กๆน้อยๆไม่ทำตามระเบียบอย่างนี้เราก็จะแนะนำแล้วก็รายงานกระทรวงเพื่อกระทรวงจะได้หามาตรการเช่นอาจจะโยกย้ายหรือดำเนินการตามกฎหมายของ
ของวินัยที่เขามี
กระทรวง ก็ว่ากันไปนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นการให้ขวัญกำลังใจกับบุคคลที่คิดจะทำดีแต่บางทีไม่แน่ใจบางทีประมาทหรือบางทีรู้เท่าไม่ถึงการอย่างนี้เราให้คำปรึกษา
ครับ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็เป็นการขู่ คนที่คิดว่าจะ ทำไม่ตรงไปตรงมาอย่างนี้คุณต้องระ
ก็อยู่ในสายตา